เข้าฮานอยบนล่างน้อยหนึ่ง แต่ว่าลาวพัฒนาบ่เข้าบ่พ่อ ลาวพัฒนาใส่ละ
005
เอาเด้ 5005 นี่เด้เข้าอยู่นี่ 5005 กับ 32 เออ 32 บ่มีเนาะ ว่าอยู่ศูนย์สิมา มันศูนย์หลาย ศูนย์สิมา มันศูนย์หลาย ลูกกับเขาตัวรูดตัววิ่ง
ปกติก็เข้า 50 นำลาวโลด
เออ แม่น ปกติก็เข้า 50 เอา บ่เป็นหยังพ่อ ไปต่อเฮา ไปต่อค่ะ ไปต่อ วันที่ 25 ม.ค. 68 ฮานอย โอ้ บ่พอ ใส่หน้าใหม่
08 ก็เข้า 05 ก็เข้า
เออ แม่นอยู่พ่อ
ลาวเนาะ
25 เออ ลาว เข้าเทิงอันล่างทั้ง สปป.ลาวพร้อมเนาะ ฮานอย จารย์โบนัสปลดหนี้ก็มิดอ้อยซอยบ่โทรมาเลย ฮานอยพ่อพรหม เลขหลักตัวใดพ่อจ๋า
0 1 2 3 4
0 1 2 3 4 ตัวประกบ 5 6 7 8 9 จับคู่บนล่าง 05 06 07 08 09 15 16 17 18 19 25 26 27 28 29 35 36 37 38 39 45 46 47 48 49 เลขวินตัวใดพ่อจ๋า
04785
04785 ระวัง 0 กับ 4 เอา ขออนุญาตทบทวนตัวเลขเนาะพ่อเนาะ <coughs> ตัวเลขแนวทางฮานอยของพ่อพรหมสำหรับมื้อวันที่ 25 นะคะท่านผู้ชมค่ะ วันที่ 25 ฮานอยของพ่อพรหมเป็นชุดเต็มของทุกหุ้นทุกหวยสำหรับมื้ออื่น มื้อนี้ก็ว่ามันเข้าดีอยู่ มื้อนี้ก็ได้ ทุกหุ้นทุกหวยเข้าดีคือเก่านะคะ ขนาดลาวก็ยังเข้า 05 บ่มีแต่ 32 8008 ก็อยู่นี่ เอา ตัวระวัง 3 มาอยู่ตัวละพ่อ
ไอ้ 19 นั่นเด้
เออ ตัวระวัง 19 ก็มี เอา ท่านผู้ชมคะ ตัวระวังนี่โอเคอยู่ ตัวเลขแนวทางสำหรับมื้ออื่นนะคะท่านผู้ชมคะ เลขหลัก 0 1 2 3 4 ตัวประกบ 5 6 7 8 9 จับคู่บนล่าง 05 06 07 08 09 15 16 17 18 19 25 26 27 28 29 35 36 37 38 39 45 46 47 48 49 เลขวิน 04785 นะคะ ตัวระวังคือ 0 กับ 4 อันนี้เป็นตัวเลขแนวทางทุกหุ้นทุกหวย สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ ท่านผู้ชมให้พิจารณาเบิ่งก่อน บางคนก็ว่าเลขหลายตัว แต่ว่าคนที่นำไปพิจารณาแล้วติดใจค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตามขนาดแอดบ่ได้ลงเลขพ่อพรหมนี่ บ่ได้ลงฮานอยพ่อพรหมนี่ เขาเจ้าโทรนำตลอดเลย โทรนำฮอดพ่อพรหมนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเลขบ่เข้าเขาเจ้าบ่โทรนำปานนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าว่าหลายตัวก็เขาเจ้าสิมีวิธีคัดของเขาเจ้าว่าแต่ละหุ้นแต่ละหวยนี่ เขาเจ้าสิมีวิธีคัดอยู่นั่นล่ะ เพราะว่าถามเพิ่นแล้วเพิ่นบอกว่าบ่ได้เล่นหลายโตแต่ว่าเขาสิมีวิธีการคัดของเขาเจ้าอยู่ เพราะฉะนั้นก็ถามกันลองมึงค่ะท่านผู้ชมค่ะถามกันลองมึง ถามกันลองมึงว่าเล่นแบบใดคัดแบบใดเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทาง จังสามารถที่สิ ซื้อได้จั่งซี้นะค่ะท่านผู้ชมค่ะเสี่ยงโชคได้ คือจั่งอันชุดมื้อนี้เป็นชุดเต็ม เป็นชุดเทียบของลาวพัฒนาก็เข้า0550ก็สิประมาณนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเอาว่าศูนย์มาดู นี่ศูนย์มาก็มีแค่นี้50 05 60 70 80 90ก็กลับแค่นี้ ว่าเพิ่นว่าหลักศูนย์ เพราะว่ามื้อนี้เลขศูนย์มานะคะ เอา มื้ออื่นสิเป็นจั่งใดฮานอยท่านผู้ชมก็พิจารณามึงก็แล้วกัน เอาพอมีหยังสิเว้ากับแฟนคลับ FC บ่ท้ายคลิป
ครับ มื้อนี้ก็พอได้กินกันแม่นน้อยคือเก่านั่นล่ะ แต่ว่าผู้ใดซื้อในชุดเต็มก็จะได้เฮ็ดเอาว่า50 05ก็ได้
แม่นอยู่
คันบ่มีผู้ซื้อก็บ่ได้คือเก่านั่นล่ะ
อืม
ว่าร้อยนี่เขาหาร้อยบนราง ร้อยหนึ่ง ร้อยปกติแล้วว่าเขาบนราง50กับ08
จ้า
08ออกข้อสองเสียบ่ได้ล่ะมันก็ได้ น้อยก็ได้ออกซ้ำกันด้วยล่ะมันหรือต่อคือเร็ว
อืม
ผู้ซื้อก็สิพอใจหรอวะเขาหาน้อยไปเลยสิพอได้อยู่หรอวะผมว่า ได้น้อยก็บ่เสียเหล้าจ้อยคือเขาหรอวะ
<laughs> โอ้
ผมก็บอก
ย
ว่าอย่าซื้อหลายเด้อเหล้าอ่ะ ซื้อฟังๆยำๆตัวละบาท2 บาทก็พอผมก็เคยได้ว่าอยู่วัน
<laughs>
มันบ่เข้าหลายผมก็จมไปทั่วแล้วก็บ่เข้าอีหลีอันนั้นมันเป็นจังซั่นล่ะ
จ้า
เหล้าก็หลายแต่ว่าน้อยนี่ได้ทุกมื้อพร้อมได้หลายอันพร้อมหมดมื้อหมดเว้น
จ้า
เงินได้คันคัดออกไปก็จังซั่นล่ะคือเหล้าคัดออกไปก็ไปจังซั่นแหล้ว มันก็ได้คือบ่เหมาอยู่ในนี่ก็ถือส่วนตัวแนว บ่ว่านั่นว่านี่ก็เขาเบิดละ ลองลงดู น้อยหนึ่งก็หาน้อยหากูเรากูเราตั้งแต่เขาสั่งจ้ะ นี่วันนี้ก็เฮ็ดบ่เหมาจังซี่ผมว่าเขาดีนี่ ผู้เพิ่นเล่นเพิ่นก็จักทางดีล่ะว่าเพิ่นจักตัวเดียวเอา มื้อใดมักศูนย์มันก็เล่นศูนย์มื้อใดมักมันก็หนึ่งแต่มันมีหลักของมันอยู่หั่นน่ะ มันก็เล่นไปจังซี่ล่ะก็เพิ่นสิเข้าใจเล่นเพิ่นก็เคยออกหลักใดดีนะครับ ศูนย์หลักหนึ่งหลักสองหลักสามจังซี่เพิ่นก็ มื้อนั้นมันออกหลักใดดีมื้อนี้ออกหลักใดดีมันก็คำนวณเบิ่งจังซั่นล่ะ มันก็เลยถือตัวบาดนี้ ครับเอาตัวระวังไปประกบนำจังเสียจังเสียก็จับอยู่ในตัววินก็มี จังซี่ล่ะมันก็เป็นจังซั่นล่ะน้อยก็ได้ เพิ่นก็ได้ทุกมื้อทุกมื้อเพิ่นก็บ่ขาดจักมื้อดอก เพิ่นสิได้ตัวเนาะเพิ่นจังสิได้โอนเงินมาให้บ่ได้เพิ่นบ่ให้ดอกผมว่า
อืมแม่นอยู่พ่อ
จังซั่นมันก็สิได้น้อยอยู่นั่นล่ะ
จ้า
ได้แท้ๆมันเถาะ นั่นล่ะคำแนะนำก็มีสักนั้นล่ะ
จ้าพ่อเอาก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆที่ให้ตัวเลขแนวทางมาเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปน่าจะเป็นตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา โอ้ยังบ่เอา เอามื้ออื่นก็แล้วกันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอามื้ออื่นเอามื้ออื่นให้พ่อได้วิเคราะห์คักๆซะก่อน เอาสำหรับคลิปนี้ขอ ให้พ่อนอนหลับฝันดี ฝันเห็นตัวเลขแนวทาง รัฐบาลไทยนี่เด้อพ่อ
ครับ
<laughs> จ้าขอบคุณค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
ครับ